มาดูรังนี้
เจอแล้วเหรอคะ ว้าว
มันรังของหัวโตเลยมีสมบัติด้วย
เหมือนรังหัวโตเลย
วางไข่วิธีวางไข่
วิธีวางไข่ของเขานะคะ รังเขาจะเต็มไปด้วยสมบัติ จะเก็บเปลือกหอยเล็กๆ เศษหิน เศษดิน
แต่ว่าคือมีเสียงอันนี้
เขาระแวดระวังพร้อมด้วยกันมั้ง เสียงบินอยู่ข้างบนนี้เป็นเสียงของแอ่นทุ่งเล็ก แอ่นทุ่งเล็ก แต่ว่ารังนี้เป็นรังหัวโตเล็กขาเหลืองนะคะ เป็นรังที่หนึ่งของฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านั้นเราเจอแต่รังของแอ่นทุ่งเล็กค่ะ อันนี้จะเป็นหัวโตเล็กขาเหลือง เดี๋ยวจะทำการบันทึกภาพ เก็บข้อมูลนะคะ ตอนนี้ใช้รหัส P 0013
จ้า
3 ฟอง
P0
อยู่ห่างจากระดับน้ำแม่น้ำโขงระดับน้ำขอบน้ำเท่าไหร่เนี่ยพี่นพ
ประมาณ50 เมตร
50 เมตรนะคะ ประมาณ50 เมตร อยู่บนหาด ตรงกลาง วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ รังหัวโตเล็กขาเหลือง รังแรก ศุกร์ที่แล้วเราเจอส่วนใหญ่จะเป็นรังของแอ่นทุ่งเล็กหมดนะคะ เพิ่งเจอรังของหัวโตเล็กขาเหลือง
สุดยอด